สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ ครูตาลจะมาสอนเด็กๆเรื่องการนำความรู้ความคิดจากการอ่านการฟังไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูตาลก็มีวิดีทัศน์นะคะ มาให้นักเรียนรับชมเป็นวิดีทัศน์เรื่องแปลงเกษตรสาธิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการจะดูวิดีทัศน์นี้นะคะ ครูตาลอยากให้นักเรียนนะคะ ดูว่าจุดประสงค์ของวิดีทัศน์นี้คืออะไร และเนื้อหาสาระมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
เมล็ดข้าวหอมงอกสีเหลืองทองสายพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งถูกหว่านลงในแปลงนาสาธิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำนักงานกรุงเทพมหานครร่วมกับสำนักงานเขตลาดพร้าวจัดโครงการพัฒนาพื้นที่รกร้างว่างเปล่าให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวและเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์เพื่อให้ทุกคนที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาการปลูกพืชแนวเกษตรอินทรีย์ได้
ชาวนาในฝั่งตะวันออกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็มีน่าจะประมาณสัก เจ็ดแปดพันครัวเรือนนะที่ประกอบอาชีพชาวนาอยู่นะครับ ก็ตรงนั้นเองเนี่ยเขาไม่ได้มีแปลงนาสาธิตการประกอบอาชีพก็เป็นไปตามวิถีที่เขาถือปฏิบัติมาเช่นใช้ ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าสัตว์ ที่มารบกวนแปลงนาเนี่ยเราจะทดลองให้ครบวงจรแล้วเอาผลของการศึกษานั้นเนี่ยไปยืนยัน นะครับว่าพี่น้องเกษตรกรถ้าเกิดว่าท่านมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนกรุงเทพมหานครก็จะเข้าไปส่งเสริมเข้าไปหาวัสดุอุปกรณ์เข้าไปสอนกระบวนการวิธีก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกัน
ในพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ ถูกนำมาพัฒนาเป็นพื้นที่ปลูกดอกทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยว สิบ ไร่ ปรับพื้นที่เป็นแหล่งน้ำ สิบ ไร่ และส่วนที่เหลือนำมาใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรอินทรีย์ นอกจากนี้นะคะยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวที่ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพและใช้แหล่งน้ำตามธรรมชาติอีกด้วยค่ะ พืชผักสวนครัวที่ให้ผลผลิตตามฤดูกาลในศูนย์การเรียนรู้ อาทิพริก มะเขือ ชะอม ชะพลู ผักบุ้ง และอื่นๆอีกกว่า สิบ ชนิด ทั้งหมดนี้เติบโตขึ้นมาด้วยแหล่งอาหารธรรมชาติ ทั้งปุ๋ยหมักใบไม้ กิ่งไม้ย่อย น้ำหมักชีวภาพ ผลผลิตจะนำไปแจกจ่ายให้กับพนักงานราชการที่ดูแลพื้นที่ หรือหากประชาชนอยากจะมาเก็บพืชผลไปทำกินเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำได้ เนื่องจากโครงการนี้เป็นเสมือนการทดลอง เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนในชุมชนนำไปต่อยอดและปรับใช้ให้เป็นแปลงเกษตรของคนเมือง
ที่ดินตรงนี้ไม่ได้เหมาะปลูกกับพวกผักพืชผักสวนครัวนะคะ เราก็มาปรับหน้าดินนะคะ โดยใช้ปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ผสมกับ ปุ๋ยดินที่เราทำเอง โดยการเอาไม้ย่อยนะคะ ตัดแล้วมาย่อยย่อยแล้วเราก็มาหมักนะคะทำเป็นดิน แล้วก็ผสมกับดินเดิม เพื่อจะให้ดินนี้ร่วนซุยนะคะตัวนี้นี่ชุมชนมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ชุมชนมาเรียนรู้เราเข้าไปให้ความรู้เขา เขาก็จะมีที่ว่างเล็กที่ว่างน้อย ตอนนี้เขาเริ่มปลูกผักปลูกอะไรแล้ว แล้วเขาก็จะทำนาของเขา คือนาไม่ได้ใหญ่เท่าเราอย่างเราหนึ่งไร่ เขาจะเอาสักสามสิบตารางวาเล็กๆน้อยๆ แต่เราอาจจะต้องเอ่อสนับสนุนพันธุ์ข้าวให้เขาก่อน ให้เขารู้จักทำรู้จักอะไร
อย่างเช่นสวนผักลอยฟ้าที่สำนักงานเขตลาดพร้าว ถือเป็นตัวอย่างการทำเกษตรอินทรีย์ที่คนกรุงเทพมหานครจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ แม้ว่าพื้นที่เพาะปลูกจะมีไม่มากนัก แต่ก็สามารถมีผักสวนครัวไว้รับประทานภายในครอบครัว นับว่าโครงการนี้นอกจากจะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เป็นปอดกลางใจเมืองหลวงแล้ว ผู้ที่นำแนวทางนี้ไปปรับใช้ยังได้ประโยชน์ในการลดภาระรายจ่าย ได้บริโภคพืชผักที่ปลอดภัยจากสารพิษ สุทธิกิจปิยะธีรพัฒน์ถ่ายภาพ ออนอุสาพรหมออส ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน
จบลงแล้วนะคะสำหรับวิดีทัศน์ที่ครูตาลนำมาให้นักเรียนดูในวันนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จุดประสงค์ของเรื่องนี้คืออะไรคะ สามารถตอบครูตาลได้หรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนนะคะยังตอบไม่ได้ครูตาลแนะนำให้กรอนะคะกลับไปดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเขากำลังอธิบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะดูวิดีทัศน์จบแล้วเป็นยังไงคะจุดประสงค์ของเรื่องนี้ ใช่แล้วค่ะจุดประสงค์ของเรื่องก็คือสำนักงานกรุงเทพและสำนักงานเขตลาดพร้าวจัดโครงการพัฒนาพื้นที่รกร้างให้เป็นพื้นที่สีเขียวตามโครงการแปลงเกษตรสาธิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์นั่นเองค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการสรุปสาระสำคัญที่ได้จากวิดีทัศน์นะคะการที่นักเรียนนะคะจะสามารถทราบจุดประสงค์ของวิดีทัศน์และสรุปสาระสำคัญจากวิดีทัศน์ได้นักเรียนจะต้องตั้งใจในการรับชมรับฟังในสื่อต่างๆนะคะเพื่อหาจุดสำคัญหรือใจความหลักของสิ่งที่นักเรียนฟังดูหรืออ่านค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ อย่างที่ครูตาลกล่าวไปข้างต้นนะคะว่าการจะรับชมสิ่งใดนะคะนักเรียนจะต้องมีความตั้งใจก่อนนะคะอันดับแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือการฟังค่ะการฟังหมายถึงกระบวนการรับสารผ่านเสียงผู้รับสารได้ยินเสียงนั้นแล้วเกิดการรับรู้ตีความจนกระทั่งเข้าใจสารแล้วเกิดปฏิกิริยาตอบสนองค่ะ ส่วนการดูนะคะก็คือกระบวนการรับสารผ่านภาพหรือตัวอักษร ผู้รับสารเกิดการรับรู้ ตีความจนกระทั่งเข้าใจสาร แล้วเกิดปฏิกิริยาตอบสนองค่ะ ซึ่งหลักการฟังและดูนะคะก็คือ หนึ่ง กำหนดจุดมุ่งหมายในการฟังและดูเพื่อช่วยให้การฟังสำเร็จตามจุดมุ่งหมาย สอง นะคะ จดบันทึกใจความสำคัญเพื่อศึกษาทบทวน สาม ในการฟังหรือดูสิ่งที่เป็นความรู้ ควรหาข้อมูลก่อนที่จะฟังหรือดู จะช่วยให้เข้าใจสาระได้เร็วขึ้น และ สี่ นะคะ ฟังและดูอย่างตั้งใจ เพื่อจะได้รับเนื้อหาสาระได้ถูกต้องและครบถ้วนนั่นเองค่ะ มารยาทในการฟังนะคะ ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ฟังอย่างตั้งใจ ตามองผู้พูด ไม่คุยหรือเล่นในขณะที่ฟัง สอง ไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม เช่น กระทืบเท้า เป่าปาก โห่ และไม่ทำความรำคาญให้กับผู้อื่น สาม ปรบมือเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้พูด ก่อนที่ผู้พูดจะพูด และหลังจากที่ผู้พูดพูดจบแล้วค่ะ ส่วนมารยาทในการดูนะคะ ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดูด้วยความตั้งใจ ไม่คุยเล่นในขณะที่ดู สอง ไม่ส่งเสียงดัง หรือทำความรำคาญให้กับผู้อื่น สาม เมื่อต้องเดินผ่านผู้อื่นที่กำลังดู ให้เดินอย่างสำรวม และระมัดระวังมิให้กระทบผู้อื่นค่ะ การอ่านและการฟังนะคะ ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นได้รับความรู้ ได้ข้อคิดคติสอนใจนะคะ ดังนั้นนักเรียนน่ะควรปฏิบัติตนนะคะ ให้เหมาะสมและมีมารยาททั้งในการฟังและการดูค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะคะ ครูตาลก็มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนฝึกนะคะ สืบค้นข้อคิดจากแหล่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ YouTube Google หรือใน TikTok ค่ะ โดยบันทึกลงในแบบฝึกหัดที่ครูตาลให้ไปเลยนะคะ ถ้าเป็นหนังสือนะคะ ก็คือเขียนชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่ง สำนักพิมพ์ สถานที่พิมพ์ ปีที่พิมพ์ และจำนวนหน้าค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่ได้ค้นคว้าจากในหนังสือนะคะ นักเรียนก็ติ๊กที่แหล่งสารสนเทศนะคะ แล้วก็เขียนที่มาได้เลยค่ะ ที่มาอาจจะเป็นใน YouTube หรือในวิดีโอ TikTok ที่สอนทำอาหาร สอนภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วลงวันที่ด้วยนะคะว่าอ่านหรือฟังเมื่อวันที่เท่าไหร่ สาระสำคัญของเรื่องนะคะ คืออะไรที่ได้รับชมไป แล้วความรู้ที่ได้จากการศึกษาเรื่องนี้คืออะไรนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องหาแต่ในหนังสือนะคะ จะเป็นคลิปสอนของคุณครูหมู คุณครูไอซ์ คุณครูเน หรือคุณครูตาลก็ได้นะคะ แล้วเขียนสรุปสาระสำคัญของเรื่องและความรู้ที่ได้รับมาส่งครูตาลค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ